สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปทำแบบสอบถามชื่อว่า Lifepoints นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยถอนเข้าในส่วนของ PayPal นะครับถอน สองพันสองร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับเป็นเงิน สองร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่ไม่มี PayPal ก็สามารถถอนเข้าในส่วนของเติมเงินมือถือหรือว่าเป็นอ่า Amazon หรือว่า Lazada อะไรต่างๆได้นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของตัวนี้ครับอ่าเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับอันนี้มันมีเว็บนะอ่ะเป็นเว็บตัวนี้นะครับอ่ะอันนี้ไม่มีระบบเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็มีในส่วนของเป็นแอปก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูส่วนของแอปนะครับก็จะเป็นอ่าตัวนี้นะครับนี่ Lifepoints อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าในส่วนของเว็บไซต์นะครับอ่ะมาดูในส่วนของรางวัลนะครับก็อยู่ตรงนี้นะอ่ะคะแนนช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่ถอนนะของเดือนที่ผ่านมานะครับอ้าวกดไม่ไปอ่ะโอเคมาละอ่ะโทรศัพท์ผมค้างหรือยังไงเนี่ยช่วงนี้เน็ตอ่าช้าๆหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ขออภัยด้วยช่วงนี้เน็ตทูค่อนข้างช้านะครับอ่ะโอเคตอนนี้ผมมีอยู่คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะก็ขาดไปประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยห้า คะแนนนะครับก็จะได้ถอนก็คือ สองร้อย บาทนะครับอันนี้สามารถสะสมได้นะแต่ว่าถ้าครบแล้วก็แนะนำให้ถอนเลยดีกว่านะครับคือช่วงนี้ผมได้ทีละหนึ่งคะแนนสองคะแนนนะเออนานๆทีแบบได้สามร้อยคะแนนก็ตั้งแต่ยี่สิบ อ่า ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับอ่ะได้ไปหกร้อยคะแนนหลังจากนั้นก็ได้ทีละหนึ่งทีละสองทีละหนึ่งทีละสองนะครับอ่ะเราก็เล่นสะสมไปเรื่อยนะครับในส่วนของรางวัลนะครับเราสามารถมาดูได้ตรงนี้นะอ่ะคนที่ไม่มี PayPal ก็สามารถทำได้นะครับเราเติมเงินมือถือแทนก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะถ้าเราไม่มี PayPal เนี่ยเราก็เลือกเป็นอย่างอื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเลือกแบรนด์นะครับเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะครับก็คลิกเข้ามาตรงนี้นะมีค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะก็จะมีในส่วนของอ่า Amazon Big C Central ดี แท็ก อ่ะ Grab นะครับอ่ะ Grab Food Lazada One to Call นะ PayPal นี่ก็อยู่ประมาณนี้ก็ Special อะไรเนี่ยอ่า Olympic นะครับ Swensen's Tesco True Move นะครับก็อยู่ประมาณนี้แต่ว่าไม่ไม่มีในส่วนของ True Wallet นะครับแต่ว่าเราสามารถเติมพวกอ่าเป็นเติมเงินมือถือได้ก็คือ ดี แท็ก One to Call แล้วก็ True Move นะครับก็ใช้ประมาณนี้ส่วนคนที่มี PayPal อยู่แล้วก็ถอนเข้า PayPal เลยนะครับก็เลือก PayPal ไปปุ๊บอ่ะก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับใช้คะแนนอ่านี้ สองพัน สองพันสองร้อยสี่สิบ คะแนนครับเท่ากับเงินสองร้อยบาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้นะถ้าจะถอนสี่ร้อยก็ได้นะครับก็ใช้ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ คะแนนนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมเคยถอนไปแค่รอบเดียวนะครับช่วงนี้คะแนนยังไม่ถึงนะก็เอาไว้ก่อนนะแบบสอบถามก็จะมีมาเรื่อยนะครับเราพยายามเข้าเช็คนะบางทีมันก็หายไปนะครับอันนี้ผมก็ทำไปเรื่อยนะครับไม่ได้รีบอะไร แต่ว่าบางคนเนี่ยก็เข้าไม่เหมือนกันนะครับ บางคนโชคดีนะ บางคนได้ ต่อวันเดียวได้สองสามพันคะแนนก็มีนะครับ แต่ผมนี่ก็เงียบนะเงียบหายนะ บางทีมันก็ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมลองหาวิธีการตอบไปเรื่อยอยู่ ส่วนใหญ่จะปิวตอนอาชีพนะ ก็จะลองตอบเป็นอื่นไปก่อนนะครับ ผมลองหลายหลายอันละ อันนี้ก็ตอบล่าสุดก็ จะเป็นของเมื่อวานนี้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบสอบถามที่มันได้คะแนนนะครับ ได้คะแนนแบบ ตอบบทหนึ่งครั้งก็ได้หนึ่งคะแนนนะในสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็พวกนี้ ช่วงนี้ยังไม่มีแบบสอบถามที่ ตอบเข้ามาแล้วได้คะแนนแบบสองสามร้อยนะ ผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ใครที่ ยังไม่เคยเล่นนะครับ หรือว่าเล่นอยู่แล้วก็สามารถ มาเล่นได้นะครับ เนี่ยมันก็ได้เงินจริงๆแหละคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยก็ ไม่มี PayPal ไม่ต้องซีเรียสครับเติมเงินมือถือไปก่อน อันนี้เล่นสะสมไปเรื่อยนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นไปทีละ step นะ ถ้าเราไม่มี PayPal เราหาในส่วนของ Wallet หรือว่าธนาคารนะครับ แล้วก็ค่อยมาในส่วนของเติมเงินมือถือ หรือว่าบัตร ส่วนลดต่างๆนะครับ ที่เราไปใช้นะ เช่น Lotus Big C Amazon ต่างๆนะครับ หรือว่าไม่มีก็ค่อยๆเลื่อนไปเป็นในส่วนของ Bitcoin นะครับ แต่ว่ามันได้เหมือนยุ่งยากนะ ในส่วนของ Bitcoin ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับอ่ะในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ